สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นิวจะมาให้ตามติดชีวิต one day vlog ของนิวเคลียร์นะคะ ก็คือตั้งแต่เช้าเลยจนแบบเย็นเลยนะคะ plan คร่าวๆก็คือวันนี้เนี่ยจะมีการบวงสรวงนะคะ ซีรี่ย์เรื่องใหม่ของนิวนะคะ เรื่อง Real Fake ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีถ่ายรายการยิบย่อยนิดหน่อยนะคะ ที่แบบเขาจะมาขอถ่ายที่กอง แบบเปิดกระเป๋าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปซื้อของเข้าคอนโดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่มีแม่บ้านใช่ไหมคะก็คือเป้ากับตัวเองนะว่า เอ้ย ฉันจะคอนโดฉันฉันจะทำความสะอาดเอง ฉันจะทำโน่นทำนี่เอง รวมถึงการซื้อของเข้าคอนโดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในโหมดแม่บ้านซื้อของเข้าบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับเรื่อง Real Fake นะคะ เรื่องย่อเนี่ยเอาจริงๆปะอธิบายไม่ถูกเลย มันชื่อ Real Fake ใช่ไหมมันคือความปลอม โดยเขาจะเล่นกับคำว่าความปลอม ผ่านเรื่องราวของสังคมในตลาดสามล้อ ซึ่งตลาดสามล้อถ้าเปรียบเทียบกับโลกความเป็นจริงก็คือ ข้าวสารถนนข้าวสารนะคะ ก็จะมีทั้งแบบมีตำรวจ มีผู้มีอิทธิพล มีเราซึ่งเป็นแม่ค้าขายของเถื่อนในตลาดสามล้อนะ อะไรจะปลอมยังไงเนี่ย ก็ต้องติดตามนะคะ สนุกมากคือมันเป็นแนวแบบ action comedy โรแมนติกนิดๆนะคะ แล้วก็แต่ที่หนักเลยคือเราเล่นกับเด็กเจ็ดคนค่ะ หนีเด็กมาจากบ้านแล้วเจอเด็กเอ้ยไม่ได้ดิเราต้องเป็นคนสวยรักเด็ก โอเคค่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปนั่งรอที่ห้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนบวงสรวงนะจ๊ะเป็นช่วงเวลาที่ชอบมากค่ะ เก็บผลไม้กลับบ้าน ทานอะไรถึงจะดีนะคะ
ทานอะไรถึงจะดี ถ้าเราปังๆ ขนมถ้วยฟูครับสำหรับนักแสดง
ขนมถ้วยฟู
นะครับผม
เราจะได้เฟื่องฟู ถุงเล็กไปนิดหนึ่งตอนนี้ก็เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพิธีบวงสรวงนะคะ ก็เป็นเมื่อกี้อาจจะเห็นแล้วนะคะ ช่วงเวลาสำคัญที่สุดก็คือเก็บ <laughs> ผลไม้กลับบ้านนะคะ เราไม่ได้อยากจะเก็บเยอะนะเว้ยแต่คือมันเป็นเขาเรียกว่าผลไม้มงคล เหมือนกินทานของไหว้ก็จะดีใช่ไหมแต่ละผลไม้แต่ละอย่างอาหารแต่ละอย่างก็จะให้คุณแตกต่างกัน แล้วก็รวมถึงบายศรีด้วยนะคะ วันนี้เก็บไปทั้งหมดห้าถุงปะเยอะสุดเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวรอสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าคอนโดแหละ เอ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับพิธีบวงสรวงนะคะ แล้วก็สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ถ่ายรายการนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้หลังจากนี้ก็เป็นช่วงเวลา free day แล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อของเข้าบ้านนานพอสมควรแล้ว ตอนนี้คอนโดคือไม่มีอะไรตู้โล่งมากเลยนะคะ พวกยาสระผมยาสระผมอะไรก็หมด จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ต้องไปรับไทก้านะคะ แต่วันนี้ออกมาทำงานแล้วเราก็เลยเอ้ยพี่เพชรฝากไปรับด้วยละกัน เราจะได้ไปเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบภายในวันนี้เลย คือนิวเป็นประเภทที่แบบถ้าออกมาวันเดียวก็จะพยายามยัดทุกอย่างมา ถ้าจะเจอเพื่อนอีกก็คือยัดมาวันนี้เลยให้มันจบๆนะคะ อีกวันนึงก็คือจะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกเต็มที่อยู่บ้านไป โอเค เจอกันนะ เอา <laughs> ผักอะไรก่อน ไปค่ะ ไปซื้อของกัน ตอนนี้นะคะนิวก็มาถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะนิวพามาช็อปกันที่โลตัสสุขาภิบาลหนึ่งค่ะ ที่มาโลตัสเนี่ยเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีสินค้าครบตอบโจทย์ แล้วก็ราคาคุ้มค่ามากด้วยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นทางผ่านนะคะ ระหว่างที่นิวจะต้องกลับคอนโด เพราะเมื่อเช้าเราไปแถวสุวรรณภูมิทางนี้ทางผ่านค่ะ แล้วก็เลยแวะที่นี่กันเลยไป
วันนี้พี่นิวช้อปปิ้งอะไรบ้างคะ
หลายอย่างมากเลยอะแต่หลักๆนะคะ ก็คือพวกขนมปังอะไรแบบนี้ เพราะว่านิวเป็นคนไม่ทานกับข้าว บางทีเราจะไปกองถ่ายหรือไปอะไร แล้วก็จะหยิบขึ้นรถแล้วก็เอาไปนั่งกินบนรถระหว่างทางเลยนะคะ แล้วก็พวกแชมพูยาสระผมครีมนวดโลชั่นอะไรต่างๆนานาพวกนี้ด้วยค่ะ ได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว ลุย อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่านิวเป็นคนอินกับเกาหลีมาก ไม่ว่าจะเป็นครีมโลชั่นหรืออะไรเนี่ยสรรพคุณก็คือจะต้องแบบความเงาความ glow ความแบบว่าเกาๆอ่ะ นี่มีค่ะ อย่างที่บอกว่าเกาหลีเกาหลีก็ต้องผิวขาว เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกนี่เลยค่ะวาสลีนกลูต้าไฮยานะคะ ก็คือช่วยเรื่องผิวขาวแบบจัดหนัก อันนี้ก็คือใช้ตอนกลางคืน อันนี้ใช้ตอนกลางวันนะคะ อย่างอันเนี้ยเขาบอกเลยว่าเหมือนมาเข้มข้นสิบแผ่นในข้ามคืน จัดไปเลย ผิวแล้วก็ต้องผมค่ะ ช่วงนี้ดิฉันผมยาวเห็นไหมคะ เพราะว่าฉันต่อผม เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องดูแลผมเยอะนิดนึงนะ อุ๊ย L'Oreal Shampoo และครีมนวดทุกอย่าง เก้าสิบเก้า บาท เหมาหมดเลยละกัน นี่ อันนี้ก็เซตหนึ่งอยู่คอนโด เซตหนึ่งอยู่บ้าน ไปค่ะ ผมแล้วผิวแล้วต่อไปก็ขอเป็นโรลออนหน่อยดีกว่า คือปกติไม่ได้ใช้ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากเธอ แล้ววันหนึ่งฉันต้องวิ่งหลายงาน ฉันอยากมีติดเอาไว้บ้าง เฮ้ย นี่ไง เลโซน่า Dreaming by เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ด้วย จาก ห้าสิบเก้า บาทเหลือ สี่สิบห้า บาท จัดไปเลยค่ะ สองอัน อันนึงบ้าน อันนึงคอนโด อ๋อ ที่นี่เขามีเมคอัพด้วยนะ พวกแบบเครื่องสำอางอะให้มันจบที่โลตัสทีเดียวนะคะ เธอจะบอกว่าลิป Maybelline ดีมากรู้ป่ะ คือเป็นลิปที่ไม่ติดหน้ากากค่ะ แล้วก็ลิปจูบไม่หลุดนะคะ เขาบอกมาเราไม่ได้เราไม่ได้ทาเราไปจูบนะ หมายถึงว่ามีคนบอกว่ามันจูบไม่หลุด เฮ้ยเขาบอกว่าไอ้แป้งรองพื้นของเขาดีมากเลยนะ แป้งผสมรองพื้นฟิตมีคุมมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีแบบ refill ด้วยนะ refill ตอนนี้ก็เซลล์อยู่ด้วยนะ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คือคอลเลกชันนี้นิวมีครบแหละ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูอันนี้ดีกว่า Ultimate ซื้อไปทุกสีเลยดีกว่า เพราะว่าเขาเซลล์จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เธอ อุ๊ย เธอมันมีเครื่องสำอางแบบว่าอายไลเนอร์ที่น่าสนใจ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอ่ะ ของไลฟ์ฟอร์ดอ่ะ มันเหลืออันเดียวอ่ะแล้วเราจะได้ของแถมจากอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิกที่เคาน์เตอร์นะคะ ช่วงนี้ปากแห้งดูลิปมันไปด้วยดีกว่า ดูของเซลล์สิคะรออะไรนี่ เขาชื่อว่าเต่าใช่ไหมลิปอันนี้เขาดีนะเธอเขาเป็นลิปบาล์มนำเข้า ในราคา เก้าสิบเก้า บาท นี่เราซื้อของนำเข้าในราคา เก้าสิบเก้า บาท อ๋อ นึกขึ้นได้อีก เดี๋ยวนิวกำลังจะไปทะเลนะคะ ไปเขาหลัก กันแดด ของ L'Oreal ดีกันแดด ปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเก้า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  ลอง ยู วี เอ จัดไป เดี๋ยวเราจะไปโซน fresh นะคะ ที่เป็นของ Modern Wet Market นะคะ ซึ่งเป็นของสวนผักโครงการหลวงนะคะ ก็จะขายผักอะไรที่แบบของโครงการหลวงอะ่ะ เออ ซึ่งก็ออร์แกนิกเนาะมันเสร็จแล้วเราก็ต้องกินอะไร clean clean เขาก็จะสดใหม่ตลอดอย่างเรา เฮ้ย สดใหม่ตลอดเหมือนเรา ถึงแล้วค่ะผักโครงการหลวงนะคะไทก้าชอบกินข้าวโพดอ่อนมาก อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบชุดสุกี้เลยอะอ้าวไม่ใช่ชุดผักแกงจืดรวมมิตร <laughs> ทำไมไทก้าชอบกินมะเขือเทศพี่นิว คือตอนเด็กๆไทก้าแพ้มะเขือเทศด้วย ก็เลยเหมือนให้หยุดกินไป แล้วอยู่ๆก็เหมือนกับกลับมากินอีกครั้ง แล้วก็ไม่แพ้แล้วก็เลยให้กินเรื่อยๆนะคะเธอมะเขือเทศเป็นเป็นสิ่งที่เราควรจะกินมากๆ เอาไปแม่กินด้วย วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องคำนึงคือเราจะมองแต่ป้ายเหลือง เพราะว่าป้ายเหลืองคือลดราคาหมดเลย ไก่อบบาร์บีคิว อุ้ยเหลือหกสิบเก้าบาท อันนี้ดีมากเธอ เอาไปสองเลย แล้วก็ฉันอยากกินนักเก็ตมาก สีเหลืองหรือเปล่านักเก็ตเหลืองด้วยจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า Chicken Rib Orange วิดูดีมากเลยอะเธอ เขาเป็นเนื้อไก่ส่วนหลังตัดแต่งพิเศษ นุ่มฉ่ำ หกสิบเก้าบาท ต่อไปเราจะไปกันที่โบโรนา โปรโมชั่นอยู่เหมือนกันนะคะ ร้อยสี่สิบเก้าอุ้ยเยอะมากอ่ะ อันนี้เป็นโบโลน่าแฮมรมควัน หมูผสมไก่เอาไปโปะกับขนมปังนี่เลิศกินกับไข่ดาวอีกนะ เฮ้ย อะไรอะเบรกแตก โบโลน่าเบรกแตก ชิ้นละเจ็ดสิบสามบาท เดี๋ยวจะเอาไปลองดูนะคะว่าเบรกแตกจริงหรือเปล่า เขามีร้านอาหารในที่โลตัสด้วยเหรอเนี่ย ไปกินเบเกอรี่โซนเบเกอรี่กันดีกว่า วันนี้นะคะจะซอฟจะซอฟว่ะชอบครัวซองของโลตัสครัวซองที่นี่เขาเลื่องชื่อลือชามาก เพราะว่าอร่อยมากแล้วก็เขาทำใหม่ทุกวันสดมาก โปรโมชั่นพิเศษด้วยจ้าวันนี้ ครัวซองมาการีนสี่ชิ้นแพ็คห้าสิบสี่บาทเธอ ดูดีอ่ะ อันเนี้ยมันซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งด้วยนะเธอ แต่ว่ามันจะหนักเกินไปนิดนึง สองละกัน คือที่โลตัสเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้าวของเครื่องใช้อย่างเดียวนะ โซนเบเกอรี่เขาอะเลิศมากเลยนะ เธอมาดูสิ อุ้ยอันนี้ดูอันใหญ่อ่ะ หกสิบห้าบาทนะคะ นี่ไงครัวซองเห็นไหม เขามีหลายรสด้วยนะ แต่นิวชอบกินแบบ original ที่สุด พอเถอะ เดี๋ยวจะเยอะไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ช่องนี้ว่างค่ะ <laughs> เช็คบิลเลยนะคะ มีค่ะ ได้เดี๋ยวบอกเบอร์สมาชิกก่อนนะคะ นี่อ่ะนะไม่ <laughs> วิถี คนเดียว อ่ะไม่คิดจะมาช่วยกันหน่อยเหรอคะคุณตากล้อง <laughs> โปรโมชั่นเยอะมากอะทุกจุดมีโปรโมชั่นหมด ป้ายเหลืองนะคะ แนะนำเลยถ้ามาโลตัสก็คือมองหาป้ายเหลืองเอาไว้ เพราะว่าเขาจะเป็นราคาพิเศษโปรโมชั่นเลย เธอจะบอกว่าคุ้มมาก เป็นการช้อปปิ้งที่คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ แล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาช้อปปิ้งคุ้มๆแบบนี้นะคะ ก็ไปได้นะคะที่โลตัสทุกสาขาเลยค่ะ ค่ะ นำถุงมาไหม ไม่ได้นำถุงมาค่ะ มีถุงให้ยืมไหมคะ ฟังดูแปลกๆ มีถุงไหมคะ <laughs> พี่มีถุงไหมคะ ถุงผ้าไม่ใช่ถุงผ้ารักโลก โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบภารกิจแล้ว เดี๋ยวก็เอาของกลับคอนโดแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปหาไทก้านะคะ เอาก้านอนวันนี้เวรดิฉันเอาก้านอนค่ะ แล้วกลับมาเจอกัน อี พี หน้านะคะ อยากให้นิวทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้เนาะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สรุปพี่มีถุงไหมคะ